เฮ้ย ตอนเนี้ยคนเขมรเนี่ยกำลังจะออกมาประท้วงกัน เขมรน่าจะเอาไอ้เนปาลเนี่ยเป็นโมเดลเลยไปขับไปไปขับไล่รัฐบาล
มันสัญชาติหมา เออ ขนาดประเทศตัวเองในเมืองยังไปบูลลี่อ่ะ
พวกควายทั้งหลายเอ้ย เออ
ไอ้บอยหัวร้อนนะครับล่าสุดนะด่ายับทุกคนเนาะลาคนที่เขานะไปประท้วงนะครับทุกคนนะคนที่เขานะไม่มีอันจะกินอยู่แล้วครับทุกคนนะตอนเนี้ยเนาะมันจะปกป้องสมเด็จพ่อมันด้วยชีวิตนะครับไปด่าเขาว่าเขาดื่มกำพืชดื่มชาติไปบูลลี่ประเทศตัวเองทุกคนนะให้คนทั่วโลกนี้นะครับได้เห็นนะว่าเออตอนนี้เขมรกำลังเจอวิกฤตหนักมันไม่พอใจใหญ่นะครับทุกคนเนาะเพราะว่ามันอุตส่าห์นะครับโม้ไว้เยอะนะครับว่ามีงานนะพี่น้องครับมีงานเยอะเนาะมีเงินเดือนนะครับหลายหมื่นนะครับทุกคนวันละ สามสี่สิบ ดอลลาร์เนาะต่ำกว่าสิบดอลลาร์นี่ไม่มีใครทำแล้วนะตอนนี้มันบอกว่าสุดท้ายนะครับผมพี่น้องคำที่มันเอ่ยไว้นะครับผมนะคำที่มันโม้ไว้นะมันไม่เป็นจริงเนาะและคนบ้านมันเนี่ยก็ออกมาประท้วงกันหนักนะครับนี่แหละครับผมเหตุหลักๆที่มันออกมาด่าเขาเนาะว่าเขานะครับบูลลี่ประเทศตัวเองนะทำให้เสียชื่อเสียงนะครับทุกคนนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยนำไปหัวเราะเยาะนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับบ้านของบอยกำลังจะจัดการกันเองนะครับทุกคนเนาะเลียนแบบเนปาลสองครับพี่น้องครับบอกแล้วนะว่าสักวันหนึ่งนะครับคนบ้านเอบอยจะเหลืออดนะครับพี่น้องกับสมเด็จพ่อของไอ้บอยนะครับพี่น้องครับเนาะแน่นอนทุกคนการที่เขาออกมาพูดแบบนี้นะครับผมไอ้บอยว่าเขามาบูลลี่ประเทศตัวเองนะมาตอกย้ำเนาะให้วุ้นเส้นเสียหน้าให้ไอ้บอยเสียหน้าทุกคนผมอยากถามไอ้บอยนะครับว่าสมมติว่าบอยเนี่ยมีครอบครัวเนาะมีภาระหนี้สินบอยไปทำงานที่ไทยเนี่ยบอยมีเงินเนาะมีกินมีเก็บแต่พอบอยกลับบ้านไปนะครับทุกคนกลับโดนแบบนี้นะไม่มีงานทำทุกคนนะแล้วก็ด่านประเทศไทยเขาก็ปิดด่านไม่ให้เขมรเข้ามาเนาะและแบบนี้นะครับผมงานที่เขาเคยทำอยู่อยู่ประเทศไทยเนี่ยวันหนึ่งสี่ห้าร้อยบาทบางคนอัพเป็นพันก็มีทุกคนคนที่เก่งนะครับคนที่แบบทำงานเก่งเนาะหลักพันบาทก็ยังมีนะครับทุกคนและกลับมาเขมรนะครับทั้งภาระทั้งหนี้สินบางคนเนี่ยกำลังสร้างครอบครัวนะครับพี่น้องเนาะก็ไปทำงานที่ประเทศไทยแต่ก่อนเนาะก็มีเงินหน่อยนะครับทุกคนพอวุ้นเส้นโทรบอกฮัลโหลกลับมานะมาบ้านเราวุ้นเส้นจะหางานให้พี่น้องกลับมาแล้วไม่เป็นเหมือนที่พูดนะครับ และคนที่เขากำลังรับภาระหนี้สินล่ะทุกคนเนาะคนที่เขากำลังลำบาก เขาจะแก้ปัญหาอย่างไรทุกคนนะรัฐบาลก็ไม่ดูแลเนาะหรือว่า อ่าสมเด็จพ่อของไอ้บอยนะครับก็เมินเฉย นะครับทุกคนตอนนี้นะลาป่วยนะครับพี่น้องครับน้องวุ้นเส้นได้ลาป่วยนะเพราะว่าทำเหมือนตัวเองเนี่ย อ่าไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคนนะตอนนี้เนาะ โอ้โหทุกคนนะ เห็นแบบนี้ผมก็นะมุมมุมนึงก็ อ่าคิดในมุมของของเพื่อนมนุษย์ร่วมชาตินะครับนะครับทุกคนเนาะคือแบบเออก็น่าสงสารอยู่นะครับพี่น้องนะที่เขาแบบดอกง่ายเนาะแรงงานบ้านเขาดอกง่ายนะครับแต่คิดในมุมกลับกันนะครับอันนี้คือพวกคุณเลือกที่จะเป็นแบบนี้นะ คนไทยเนี่ยเขาไม่ได้ไล่ให้คุณกลับนะครับเขาแค่ ไล่คนที่ผิดอ่าผิดกฎหมายหรือว่าคนที่แบบทำงาน ผิดแบบอยู่แบบกลางๆนะครับทุกคนอยู่แล้วอยู่แล้วหาเรื่องเนาะเขาจะไล่กลับนะแต่เขมรไม่ไม่สนใจนะครับคิดจะแวนไทยให้เจ๊งสุดท้ายเป็นเป็นแบบนี้นะครับเนาะกลับมาแล้วอดตุยนะเพราะคุณเลือกที่จะทำแบบนี้ เห็นล่าสุดนะครับเข้ามาประเทศไทยนะครับพี่น้องครับเนาะอย่าง ต่อเนื่อง แต่ก็หนีไม่พ้นนะครับเจ้าหน้าที่สกัดไว้ทุกคนนะ นี่คือภาพนะครับพี่น้องครับเนาะที่ ตามที่เห็นในภาพนะครับทุกคนเนาะ คือคนประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ชีวิตนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับพี่น้อง โอ้โหทุกคน ห้าพัน ชีวิตเนาะที่เนี่ยครับส่วนหนึ่งพี่น้องนะส่วนหนึ่งที่เขาออกมาประท้วงต่อไปเนี่ยนะครับเขาจะนัดตัวลุม อ่านัดกันหรือเปล่านะครับต่อไปนะบอกเลยว่าอาจจะได้เห็นนะครับ กัมพูชาหรือว่าบ้านของไอ้บอยนะในคาบของเนปาลทุกคน มีสิทธิ์นะครับพี่น้องครับน้องมีสิทธิ์นะเพราะว่าคุณหลอกให้เขาไป ไปอดตุยนะครับเนาะสมเด็จพ่อไอ้บอยหลอกให้ไปอดตุย การที่บอกว่างานมีเยอะทุกคน แต่สุดท้ายมันไม่เป็นเหมือนที่พูดเนาะ และคนที่เขาแบบ โอ้โหนะ กำลังจะมาตั้งใจทำงานที่ไทยอยู่ดีๆทุกคนสุดท้ายเรียกตัวกลับเฉยทุกคน นี่แหละนะสิ่งที่แหกหน้านะครับเนาะทั้งไอ้บอยทั้งสมเด็จพ่อมันทุกคน การที่สมมติว่าเหมือนไอ้บอยพูดมันมีมีทำงานมาละสิบดอลลาร์ไม่ทำแล้วเนาะต้องยี่สิบ สามสิบ สี่สิบขึ้นไปถึงจะทำ อันนั้นเป็นคำพูดของคุณเนาะ แต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้รับแบบนั้นนะครับอย่างเช่นเห็นไหมน้องสาวนะครับ ที่เอาเงินมาโชว์ไอ้บอยสามแสนบาททุกคนนี่คือเขาคนที่เขาสลาดเนาะน้อง อ่าสีพลอยหรือเปล่าทุกคนนะที่เป็นสาวลูกครึ่งนะครับอ่าไทยกัมพูชาเนาะ คนที่เขาหรือว่าหลายๆคนนะครับที่เขาอยู่ประเทศไทยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่กลับบ้านเนาะเขาจะไม่กลับเขาจะขอตัวที่ไทยนี่คือคนที่เขาเคยเห็นนะครับพฤติกรรมเนาะหรือว่าเคยได้เห็นแบบ อ่ามุมมองของผู้นำบ้านตัวเองเนาะไม่สนใจดีนะครับอย่างเช่นน้ำน้ำท่วมเห็นไหมครับ ไม่เห็นว่าเออบ้านเขาจะมีแบบมูลนิธิต่างๆที่ไปช่วยเหมือนประเทศไทยนะนะครับ งานนี้รับศึกสองด้านเนาะ นี่แหละครับผมผลกระทบต่างๆที่ทำทำให้คนเขาอึดอดอยากปากแห้งคนที่เขาแบบไม่มีอันจะกินนะครับ น้ำท่วมตอนนี้เนาะทำให้เขาลำบากอยู่แล้วนะครับยิ่งโอ้โหนะมาเจอแบบวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจนะครับไม่มีงานทำนี่เป็นปัญหาหลักๆที่ทำให้คนเนี่ยฆ่าตัวตุยนะครับเนาะหรือว่า หลับชีวิตตัวเองมาหลายคนนะครับพี่น้องทั้งภาระครอบครัวหนี้สินนะครับ หลายๆอย่างนะครับผมสมมติบางคนที่เขาเคยไป อ่ากู้หนี้ยืมสินนะครับแน่นอนทุกคนนะจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย คนที่เขาเคยได้รับเงินจากลูกจากหลานที่มาทำงานที่ไทยแต่พอวันหนึ่งนะครับตัดหางหรือว่าตัดขาตัวเอง เจ๊งครับพี่น้องครับเนาะ อย่าไปด่าเขานะบอยนะคุณต้องหาวิธีแก้ไขสิครับบอยนะคุณต้อง อ่าแนะนำนะครับคนบ้านคุณในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ว่า เอ อาร์ นี่คุณจะรักสมเด็จพ่อคุณแล้วคุณแบบลืมหูลืมตาไปด่าเขาว่าเขาลืมชาติว่าเขาแบบเออประจานชาติตัวเองนะ เขาเป็นชาติมุงชาติสุนัขนะครับ อันนี้คือคุณแบบ ลืมหูลืมตาเกินไปนะคนที่เขาลำบากเนาะถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยคุณไปบริจาคเงินให้เขาคนละหมื่นนะ ห้าพันคนเนี่ย ก็หลายล้านบาทนะครับพี่น้อง คุณมีปัญญาไหมบอยเนาะไปแจกเงินให้คนบ้านคุณสักหมื่นหนึ่งดีกว่าไหมนะ ถ้าคุณจะแบบไม่ให้เขาออกมาประท้วงกันแบบเนี้ยเขาก็ต้อง เออปากท้องเขาก็ต้องเดินนะครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเนาะก็ต้องใช้เงินนะครับแต่สุดท้ายเขากลับมาแล้วนะครับ อดตุยพี่น้องครับเนาะงานนี้ทุกคน มีความคิดเห็นอย่างไรครับพี่น้องครับที่ล่าสุดเนาะ ถือว่านะครับพี่น้องจะจะกัดกันเองนะครับตอนนี้เนาะเพราะว่าผลกระทบหลายๆหลายๆด้านนะครับที่ทำให้ฝั่งบ้านเอบอยต้องแบบ ออกมาประท้วงกันทุกคนเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปพี่น้องครับว่าวุ้นเส้นนี้จะรับมืออย่างไรนะครับและไอ้บอยเนี่ยมันจะมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ คนบ้านมันนะครับพี่น้องนะที่ไม่ออกมาประท้วงนะครับรอติดตามดูนะครับว่ามันจะแก้ไขอย่างไรครับพี่น้องอยากเห็นเหมือนกันนะคนที่มันเก่งเนาะคนที่มันโม้นะครับไปเยอะนะว่าเออบ้านตัวเองนี่แบบ ไม่ต้องง้อไทยทุกคนปิดด่านไปเลยครับเนาะอินโฟเขมรได้หลายตัวนะครับ บอกออกมาเยอะเย้ยไทยนะครับปิดด้านปิดด้านไม่ง้อได้ไม่ง้อได้นะครับสินค้าบ้านกูมีอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะทำสีหน้าโห นะครับตราบใดที่คุณยังหายใจร่วมกับประเทศไทยเนี่ย คุณจะเก่งไปเถอะนะครับเนาะวันหนึ่ง นะครับหรือว่า วันข้างหน้าเนาะคุณก็ต้องพึ่งพาประเทศไทยอย่างที่เห็นนะครับพี่น้องนะแห่เข้ามาเนาะแล้วคนไทยก็จับ ผลักดันกับประเทศนะครับประมาณนี้ทุกคนครับมีความคิดเห็นอย่างไรพี่น้องครับล่าสุดเนาะไอ้บอยแบบโอ้โหรักเสด็จพ่อสุดชีวิตนะออกมาด่าคนบ้านตัวเองนะว่าเป็นชาติสุนัขนะครับ ไม่รู้จักปิดข่าวไว้โอ้โหทุกคนคนจะโอดตุยได้อยากให้เขาปิดข่าว ฝันไปเถอะบอยตอนเนี้ยเขาไม่เชื่อบอยแล้วเนาะเขาตาสว่างนะครับผมพี่น้องครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ